ว่าไงครับ
ไปเราไปดูลุงช่างทำอะไร
เดี๋ยวนี้ย่าเขาไม่มีกลิ่นตัวเลยเนาะ
ไม่มี
เออ
เพราะว่าเขาไม่ฉี่ในบ้านเขาไม่ได้อะไรเขาออกมาวิ่งฉี่ข้างนอก
อืม
ดูด้านนอก
กลิ่นหอมสะอาดมากเลยเนี่ยขนาดไม่ได้ไปร้านสปาเลยเนาะ
ไม่ได้ไปเป็นเดือนมันก็ธรรมดา
เออเมื่อก่อนต้องไปสปาเดือนละครั้งสองครั้งตลอดนะแต่นี้ไม่ต้องไปแล้วนะฮะ ไม่มีกลิ่นตัวเลยกอดหอมได้เต็มที่เลยนะเนี่ย
ไม่มีกลิ่นตัว
ว้าว ว่าไงครับว่าไงครับ
มัน
กินก็เก่งนะวิ่งเล่นก็เยอะ
มันไม่ทำ
นะตลอดวันนะฮะ
ผ่อนคลาย ตั้งแต่ได้บ้านใหม่ ทำอันนี้ป้าทำอันนี้ให้โอ้มันไป ไปเราไปต่อกันเขาทำอะไรกันน่ะ
ฮะ
เขาทำอะไรกันหลังบ้านบ่าวบ้านนาน่ะไป ไปดูเสือ
ต้องไปดูไหม
ไปดู
ไปเหรอ เราถ่ายสองแสบอยู่ตรงนี้ก็ได้นะ
เล่นกับสองแสบ
เออเราเล่นกับสองแสบ หยุดไปทางนู้นมันไม่ทันเขานะน่ะลงคลิปไม่ทันเขาน่ะ เออ ดูไกลๆก็พอไม่ต้องไปเอง เนาะสองแสบ โอ้สองแสบมีสวนดอกไม้เป็นของตัวเองด้วยย่า
อ๋อ
<laughs>
ของสวนสวนดอกไม้ของสองแสบ
ครับครับผม
สวนดอกไม้ของสองแสบั
คร บโอ้ยทำไมน่ารักอย่างนี้ฮะ
เล่นอยากเล่นด้วย
โอ้
ขอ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 เสือเล่นด้วยนะนะ
ย จับมือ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 
จับจับจับให้จับให้จับ
จับมือหน่อยจับมือหน่อย
ให้จับให้จับ
<laughs> นึกว่าให้ของกินเลียอะไร
นั่งลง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 
นั่งลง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 
นั่งลงนั่งลงไม่ได้จะอ้วน
เออใครดื้อไม่ให้ของกินดีกว่า
อ้วนต้องนั่งลง อ้วนต้องนั่ง
เดี๋ยวตอนเย็นเราจะไปตลาดซื้อของกินมาอร่อยอร่อยถ้าใครดื้อเราไม่ให้กินหรอก
ว้าสับหลาบอยู่
ฮะ <laughs> ยืนเป็นแถวดูอะไรกันนั่นนะ
เออยืนเป็นแถวดูอะไรกันน่ะ ว่าแตงออกทุกข้อ มอบหมายให้มาดามดูใช่ไหมน่ะ
อืม
มอบหมายให้มาดามว่าตรงนี้ต้องปลูกอันนี้ตรงนี้ต้องปลูกอันนี้ใช่ไหมล่ะนะ
อืม
คนมอบหมายให้กันแล้วนะ สระก็เขียวพี่น้อง สระก็เขียว
อ้าวเขียวเพราะอะไรอ่ะ
เขียวเพราะมันมีหญ้าหญ้าตรงนี้มัน
หญ้างอกใหม่เหรอ
หญ้างอกใหม่
อ๋อ
แล้วก็หลังบ้านลุงพันธุ์ก็ดอกไม้
โอ้ดอกไม้เต็มเลยหลังบ้านลุงพันธุ์อ่ะ
หลังบ้านลุงพันธุ์เตรียมฝรั่งดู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  ดูหนึ่ง เราดูถ่ายเบื้องหลังของยูทูบเบอร์ที่นา
อืม
ลุงลุงช่างทำงานยูทูบเบอร์ก็พากันถ่าย ก็มีแต่ลูกชายค่อยไม่ตื่นวันนี้
<laughs>
เขาทำอะไรก็ไม่รู้เรื่องกับเขานอนอย่างเดียว ลุงโต
อืม มองเห็นบ้านสีเหลืองด้วยนะน่ะ
เนาะ เหลืองหนึ่งเดียวในนา
เพราะใบไม้เยอะมากเลยนะน่ะ
ใช่ ไปมามาทำนี่แหละทำปุ๋ย
เป็นปุ๋ยให้พอดีเลย
เป็นปุ๋ยใส่ข้าวเวลาเราดำนาก็มีปุ๋ยนั่นแหละ
โอ้มันอ้วนมากเลยย่าตัวนั้นน่ะไอไอเจ้าอ้วนน่ะ
จะอ้วนมันอ้วนมาก
ดูมันเดินดิ
ไอ้ดื้อดื้อดื้อ
ดูตูดมันน่ะเออ อ้วน
ไอ้ดื้อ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 
ทำไมตูดมันขนาดนั้นน่ะดูดิเดินโอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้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  โอ้ย เอฟ ซี ดู
แล้วก็มันมีมันก็มีสวนดอกไม้ สวนดอกไม้ให้มันชมด้วย
ก็ชอบไปใกล้กันเนาะ
เราจะเรียกเอ๊ะเขาจะเขาจะเรียกหากันเวลาไปไหนมาไหนก็จะบอกว่าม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 าเธอมามาเธอมานั่นไง
อืมไปไหนก็ไปด้วยกันตลอด
เขาจะไปด้วยกันตลอด ใช่แบบแยกกันไม่ได้เลยสองพี่น้องคู่นี้ เขาพากันไปนอนแล้วเพราะว่ามีบ้านใหม่แล้ว
เขามีบ้านใหม่แล้วเย็นสบายอยู่ตรงโน้นแล้ว
เย็นสบายแล้วเขาไม่เข้าแล้วครัว เขาไปอยู่บ้านใหม่ของเขา
อืม อ๋อ
เนี่ยบ้านใหม่ของเขาไม่เข้าแล้วตรงนี้ใช่ไหม
คือไม่เข้าประตูครัวเลย
ไม่เข้าแล้วเขาก็จะออกมากิน
ประตูครัวแล้วก็เปิดไว้แต่เขาก็ไม่เข้าแล้ว
เขาก็ไม่เข้าเขาก็จะไปอยู่ที่บ้านใหม่เขา
เออเหมือนเขารู้เนาะ
เขารู้ว่าเขาต้องอยู่ตรงนี้
อืม เออเก่งแท้ <laughs> มันต้องมีนั่นเพิ่มไหมย่า ไอ้สระน้ำอ่ะ
ใช่ต้องมีต้องมีกะละมังที่
ให้เขาเล่นน้ำเนาะ กระมังถังปูนใหญ่ๆอ่ะเนาะเออเหมือนที่นิกกี้เล่นอ่ะ
สำหรับให้มันลงเล่นน้ำใช่อันนี้ยังไม่มี
เออให้คนละอันไปเลยเนาะ
ต้องเอาน้ำไว้ให้เขาเล่นยามตอนหน้าร้อน
อืม
ทำเห็ดเพื่อเห็ดละโงกแล้วนะ
สองแสบสองแสบเจ๊เอ๋ ดูที่เขานั่งอ่ะสบายใจเฉิบเลยบ้านใหม่ เขาคิดว่าย่าจะไปเทอาหาร รีบวิ่งมาหากระบะอาหารอย่างไวเลยอ่ะ <laughs> คิดว่าโอ้ย่ามาแล้วย่าเดี๋ยวย่าจะเทอาหารให้กินนั่น เดินมารอแล้วเนี่ย
เดี๋ยวตอนเย็นก็กินกินวันละสองเวลา
<laughs> กินเป็นเวลา
สองเวลา
ไม่ใช่กินทั้งวัน
กลางวันไม่ให้
เอ้ย
ของหวานจะอ้วกแล้วจะอ้วกแล้ว
กินให้รู้เวลาเข้าใจไหมครับ ไม่งั้นหนูก็จะอ้วนแล้วหนูก็จะเดินไม่ไหวแล้วต่อไปไม่มีแรงวิ่งนะ อืม <laughs> ยังมีความหวังอยู่นะเนี่ย ว่าจะได้กินอาหารเนี่ย เฮ้ย โอ้น้ำน่าเล่นจังเลยเปิดน้ำเล่นดีกว่าเย้ เย้ เย้ <laughs> อืม <laughs> ยังมีความหวังอยู่นะเนี่ย ว่าจะได้กินอาหารเนี่ย เฮ้ย โอ้น้ำน่าเล่นจังเลยเปิดน้ำเล่นดีกว่าเย้ เย้ เย้ <laughs>